วันนี้เราจะเอาไข่ที่ไม่เคยมีใครเอามาดองมาก่อน เรารวบรวมไข่มาทั้งหมด เก้า ชนิดด้วยกันนะครับ ไอเป็ดตัวเนี้ยกินใบกัญชาด้วย โลซีและวัตถุดิบปริศนาของเราในวันนี้นะฮะ มาครับทัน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 
ท้องเสียแน่นอน
โอ้โหอวยพร
อันนี้ต้องกินคำเดียวทั้งลูกเลยนะ
โอ้โหมึงกินไหมครับอ๋อต้องกดเดียวกันฮะ
ใช่
ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกัน่
ใช
มา สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แดนเนรมิตนะฮะ จะตะโกนทำไมก็ไม่รู้เพราะอยู่กันแค่นี้นะครับ วันนี้นะผมบอกเลยว่าผมจะมาทำเมนูฮิต แล้วก็จริงๆเนี่ยถือว่าเป็นเมนูที่มีอยู่ในหลากหลายวัฒนธรรมนะครับ นั่นก็คือการดอง ดองอาหารเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าคือการถนอมอาหารอย่างหนึ่ง แต่สิ่งที่ได้มานอกจากการถนอมอาหารแล้วมันคือได้รสชาติที่เพิ่มขึ้น เกาหลีหลังๆอะมามาก คนดูซีรีส์เกาหลีแล้วแบบอู้อันนู้นดองอันนี้ดอง ดองนู่นดองนี่ แล้วก็กลับมา adapt นะ ให้มันถูกปากให้มันเข้าปากกับรสชาติของคนไทยถูกไหมบ้านเราเนี่ยเอาจริงๆก็ต้องบอกว่ามีการดองมานานแล้วนะมะม่วงดองมะขามดองมะขามเปียกอะไรพวกนี้มันคือมันคือเรื่องของการหมักดองหมดเลยนะแต่วันนี้ที่เราจะมาทำเราจะมาทำของดองที่ยอดฮิตที่สุดนะในช่วงประมาณผมตีไป สาม สี่ ห้า ปีหลังเนี่ยนั่นก็คือไข่ดอง เมืองไทยบ้านเรานะพอไข่ดองเข้ามาปุ๊บเฮ้ยติดเทรนด์เว้ยใครๆก็ทำไข่ดองแต่ถ้าวันนี้แดนเนรมิตจะมาดองไข่ให้ดูมันธรรมดาไปครับเพราะว่าวันนี้เราจะเอาไข่ที่ไม่เคยมีใครเอามาดองมาก่อนเอาเป็นว่าวันนี้เรารวบรวมไข่มาทั้งหมด เก้า ชนิดด้วยกันนะครับเริ่มจากอันแรกนะครับไซส์เล็กสุดเลยนะฮะไข่นกกระทา นี่ต้องแบบ beauty blogger ไล่กันต่อนะฮะไข่นกกระทามาเสร็จก็ต้องไข่ไก่อันนี้ basic เลยบ้านเราใครจะดองอะไรก็ดองไข่ไก่กันซึ่งไข่นี้นะครับก็จะเป็นไข่ที่หาได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับมาต่อกันที่ไข่ไก่อีกชนิดหนึ่งนะครับนี่อ่ะงงต่างกันยังไงอ่ะหยิบให้ดูแล้วกันถ้าผมวางไปเนี่ยผมก็แยกไม่ออกเหมือนกันอันเนี้ยคือไข่พันธุ์ไทยส่วนอันเนี้ยไข่พันธุ์ญี่ปุ่นโดยไข่พันธุ์ญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นไข่สายพันธุ์จากญี่ปุ่นนะแล้วก็เอามาเลี้ยงที่เมืองไทยโดยเขาการันตีเลยว่ากินดิบได้จริงๆครั้งเนี้ยอยากจะมาทดลองให้เห็นเหมือนกันว่าไข่ไก่ญี่ปุ่นที่เลี้ยงในเมืองไทยและไข่ไก่ญี่ปุ่นแท้ๆเนี่ยเป็นยังไงแต่เอาเข้ามาไม่ผ่านครับโดนยึดของไปสองรอบเท่าที่ผมทราบนะคือผมก็ไม่ได้เป็นนักกฎหมายไม่ได้ศึกษาทางกฎหมายอะไรมาโดยตรงนะไข่ไก่เนี่ยเฮ้ยนำเข้าไม่ได้เว้ย
เขากลัวแบบต่างสายพันธุ์ต่างดาวมาอยู่ในไทยหรือเปล่า
เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ถ้าสมมุติแบบเอาพูดตรงๆนะฟาร์มที่มันได้มาตรฐานแล้วมันก็แพงมากอย่างไข่ไก่ญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ไม่น่าจะแบบมีอะไรที่มันผิดเพี้ยนนะอ่ะผมบอกตรงๆการเลี้ยงมาตรฐานอะไรไม่ได้อยากจะบอกว่าน่าจะมาตรฐานดีกว่าไทยนะแต่ก็คิดได้แบบนั้นก็ห้ามก็ห้ามเอาไว้ว่าห้าม ซึ่งนอกจากไข่ไก่พันธุ์ไทย ไข่ไก่พันธุ์ญี่ปุ่นแล้วนะฮะ เรายังมีไข่ไก่พันธุ์ยุโรป บ้านเราอะไข่สีขาวเราจะคิดเสมอว่ามันคือไข่เป็ด แต่ที่นู่นไม่ใช่ ไก่ผ่านไปก็ต้องไปที่เป็ดต่อนะฮะ หลายคนพอคิดถึงไข่เป็ดจะนึกถึงอะไร ไข่เค็ม วันนี้เราก็มีเป็ดมา สองพัน เหมือนกัน นี่อ่ะให้ดูนะ อันนี้เป็ดปกติเลย ซื้อที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ จิกมาจากแม่ยาย และนี่คือไข่เป็ดนะครับ อีกหนึ่งอย่าง มันเป็นไข่เป็ดที่เล็กมาก ผมไปได้มาจากงานมากินกัน ตัวนี้เขาเคลมว่าเป็ดเป็นเป็ดแบบ free range ก็คือปล่อยเป็ดเลี้ยงตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นไข่ของเขาเนี่ยเขาบอกเลยว่ามันจะได้ไซส์ที่เล็กมาก เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่ฮอร์โมนไม่ได้ใส่อะไรทั้งนั้นนะ เป็ดมันอยากไข่มันก็ไข่ แถมไอ้เป็ดตัวเนี้ยกินใบกัญชาด้วย พอมีไก่ก็ต้องมีเป็ด มีเป็ดปุ๊บ มีห่านต่อ นี่คือไข่ห่านนะฮะ เฮ้ย โอ้โห ที่เขาชอบพูดกันเลยนะ ตาโตเหมือนไข่ห่านเหรอ ตาใครจะโตเท่าไข่ห่านวะ ก็เกินไปนะ ไข่ห่านเนี่ยว่าแปลกแล้วนะ แต่วันนี้เล่นใหญ่ แดนเนรมิตมาทั้งที มึงล่อไข่อะไรเนี่ย ไข่ไดโนเสาร์เหรอฮะ เอาจริงๆนะ นี่คือครั้งแรกในชีวิตของผมนะฮะ ไม่ได้การแค่ทำไข่ดองนะ แต่มันคือครั้งแรกที่ผมได้สัมผัสไข่นกกระจอกเทศ ซึ่งบอกเลยว่า เฮ้ย ไข่หนักมาก เอาที่ชั่งมาดิ เรามีที่ชั่งอะเหมือนไข่ไดโนเสาร์อะมาเดี๋ยวชั่งให้ดูเลย เชดโลสี่เนี่ยถ้าเราเทียบกันเฉพาะน้ำหนักนะฮะ นี่ สิบสอง กรัม นี่ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่ากรัม ร้อยกว่าเท่านะฮะ ถึงจะได้นี่หนึ่งลูกนะ และวัตถุดิบปริศนาของเราในวันนี้นะฮะ มาครับทัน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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไข่มดแดง เฮ้ย มันมีไข่มดแดงที่หอมมากอ่ะ เอาจริงๆ ผมอ่ะเป็นคนชอบกินพวกแบบแกงไข่มดแดง แกงอ่อม แกงอะไรพวกนี้ผมชอบมากเลยนะ แต่ผมไม่เคยเอาไข่มดแดงมาดองซีอิ๊วเหมือนกัน สรุปแล้ววัตถุดิบของเราทั้งหมดมี เก้า อย่าง เก้า ไข่ที่จะมาดองกันในวันนี้ ไข่พร้อมคนพร้อมนะครับ น้ำดองก็พร้อม น้ำดองนี่จะเป็นน้ำดองสูตรของโอมากาเนสนะครับ แล้วก็ฮอกไกดอง ซึ่งเป็นสูตรเดียวกันนะ เริ่มต้นนะครับ เราจะต้องเอาไข่นะ นี่ เอาเริ่มจากไข่เล็กไปปะเนี่ย ไข่จิ๋ว ไข่นกกระทา แล้วเราจะเอาเฉพาะไข่แดงนะครับ กรองเอาไข่ขาวออกนะครับ นี่เราก็เอาแต่ไข่แดงนะฮะ โอเค นี่ไง มาแล้วหนึ่งนะครับ น้ำนะฮะอ่าเราเราเติมลงไปก่อนเลยดีกว่า เห็นไหมเฉพาะน้ำดองของเราเนี่ยนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าหอมมาก ไข่ไก่ไทยนะครับ ไปแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ต่อไปเป็นไข่ไก่ญี่ปุ่น สีก็จะต่างกันนิดนึงนะฮะ นี่ลองดูนะ ต่อด้วยไข่ไก่พันธุ์ยุโรป เดี๋ยวดูว่าข้างในเป็นไง เออสีก็สวยนะผ่านไปแล้วกับสามไก่เดี๋ยวไปต่ออีกสองเป็ดเป็ดออร์แกนิกที่แอบกินใบกัญชาเจ้าของฟาร์มเขาบอกผมเองว่าเป็ดเขาอารมณ์ดีครับมาแล้วตัวเนื้อไข่มันดูดิเนื้อไข่มันหนึบมากอ่ะดูดิอันนี้ถ้าเรามองกันนะ texture มันต่างจริงๆดูดิโอ้หนึบมากอ่ะได้ได้ฟืบนี่เป็ดสายเขียวต่อกันที่เป็ดบ้านๆทั่วไปนะฮะอ่ะไข่เป็ดบ้านๆทั่วไป ปึ๊บนี่อย่างเนี้ย เริ่มเพิ่มขนาดเรื่อยๆนะฮะไข่ห่านมา อืมโหดูไข่ดูไข่ ว้าวนั่น เฮ้ยโอเคแล้วเนี่ยผ่านไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วอ้าวมาถึงนะครับไฮไลท์ที่ต้องบอกว่าผมทีมงานทุกคนเนี่ยรอลุ้นเลย โอ้ จะเอาไงให้มันแตกเนี่ย โห โต๊ะเป็นรอยเลยเอามุมมุมมุม เฮ้ยเฮ้ยแตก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  ว่าโต๊ะโต๊ะไปแล้วเนี่ยโหอะดูนะไข่กี่ชั้นเนี่ยมันเกาะเป็นหินปูนเลยเอาอะไรดีอะเอาด้ามมีดอะด้ามมีดเอาด้ามมีดผมจะเฉาะแบบมะพร้าวแล้วนะ เฮ้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย ผมเอาแล้วนะ
เฮ้ยไข่แตก
ผมว่ามันเน่านะเน่าเลยอ่ะนี่เน่าจริงอ่ะอันนี้อ่ะฟาวไปนะฮะฟาวนะฮะนี่ไข่หนึ่งฟองนะอ่ะดูปริมาณฟองที่สองหืมเฮ้ยฟองที่สองก็เน่าเนี่ยนี่อุตส่าห์แบบตอกแบบโป๊ะโป๊ะโป๊ะให้มันแบบสั่งมาสามฟองเน่าไปสองเหลือฟองสุดท้ายอ่ะเคลียร์ทิ้งเคลียร์ทิ้งอันนี้ผมจะลองตอกแบบสวยๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว นี่ ผมก็แกะแบบเนี้ยบๆเลยนะอันนี้ผมก็แกะแบบเนี้ยบๆให้ดูเลยนะมาแล้วนะครับอันนี้ตั้งใจแกะมากนะด้วยความประณีตเลยนะฮะ มาเลยโห อภิมหาไข่ตะแกรงกระบวยเลยก็คงช่วยไม่ได้แล้วนะต้องมือแล้วนะฮะมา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 แตกแล้วว่ะ โหก็ไม่ค่อย perfect เท่าไหร่แต่ผมจะดองมันไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงแปดอย่างละเหลืออย่างสุดท้ายไข่มดแดงอ่า เฮ้ยดูดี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 สรุปนะครับวันนี้เราได้ไข่ดองเก้าอย่างด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราจะดองไว้ในตู้เย็นนะเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเริ่มจับเวลากันครับตอนนี้บ่ายสามโมงสิบห้าเจอกันสามโมงสิบห้าวันพรุ่งนี้ ผ่านไปแล้วนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เย้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไข่ดองแต่ละชนิดเนี่ยจะเป็นยังไง
ท้องเสียแน่นอน
โอ้โหอวยพรอ้าวมาลอง และนี่คือไข่ดองทั้ง เก้า ชนิด อ่ะเริ่มเลยนะฮะ เราเริ่มจากไข่ที่เล็กที่สุดก่อน เอ้ยหอม คือเอาจริงๆต้องบอกว่าสูตรน้ำดองของเราเนี่ยมันหอมอร่อยอยู่แล้วนะ เดี๋ยวไม่เชื่อว่ามันคือไข่มดแดงจริงๆ คุณเห็นไหมมดเป็นตัวๆเลยเนี่ยที่ลอยแล้วล่องฟ่องอยู่เนี่ย แล้วก็บอกว่าปกตินะ อร่อยด้วยโคตรอร่อยเลย มันได้ความหอมของน้ำดอง อร่อยอร่อยอร่อยเอาเป็นว่าไข่มดแดงดองโชยุวันนี้ผ่านครับ ต่อกันที่ไข่นกกระทานะฮะนี่ นี่ผมลองจิ้มดูนะ เฮ้ยมันก็ได้อยู่นะ ดึงๆอยู่ ดูดิ ผมเข้าปากเลยนะ อร่อย เฮ้ย อร่อยจริงๆ ถึงแม้ฟองเขาจะเล็กนะ แต่มันมีความมัน พอความมันไปตัดกับความเค็มแล้วแบบ มันมีเด้งๆดึงๆนิดนึงอ่ะ เฮ้ย ผมว่าอร่อยนะ ไข่นกกระทา ผ่านครับ อ่ะ ไปกันที่ไข่ไก่ไทยนะครับ ดูดิ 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 โอ้โหต้องบอกว่าพอดีมากอะ texture ข้างนอกเนี่ยมันเริ่มมีอาการแข็งตัวเกิดขึ้นฮะแต่พอกัดไปปุ๊บแบบมันแตกละลายในปาก แล้วมันมีกลิ่นแบบโชยุอะที่มันเป็นแบบกลิ่นซีอิ๊วญี่ปุ่นหอมๆโอ้โหเฮ้ยอร่อยจริงผ่านครับความแตกต่างนะของไข่ไก่ไทยกับไข่ไก่ญี่ปุ่นอย่างแรกคือสีพอดองปุ๊บสีมันต่างนะซึ่งเดี๋ยวมาดูเนื้อกันนะฮะเนี่ยดูดิ ดึงๆอะนี่ดูดิเอานะเอานะ ต้องบอกว่าสัมผัสของไข่ไก่ญี่ปุ่นอร่อยกว่าว่ะอันนี้คือเราใช้น้ำดองเดียวกันเราดองพร้อมกันแต่พอดองออกมาเฮ้ยมันอร่อยกว่าจริงๆอ่ะมันมีความมันกว่าแล้วก็ความอยู่ตัวความคงตัวของไข่อ่ะอืมเอาตบข้าวนิดนึงเริ่มเลี่ยน <laughs> อ่ะมาต่อกันนะฮะไข่ยุโรปอันนี้ไข่ไก่เหมือนกันนะสังเกตสีนะก็จะต่างกันกับไข่ไก่ญี่ปุ่นและไข่ไก่ไทยทั้งทั้งที่เลี้ยงเมืองไทยหมดนะเอาแล้วนะ อือหือทะลุออกปากผมว่าความมันมันน้อยกว่าใกล้เคียงกับไข่ไก่พันธุ์ไทยถ้าให้เลือกว่าไข่ไก่สามอันเนี่ยเลือกอันไหนนะผมเลือกไข่ไก่ญี่ปุ่นคือกินขาดเลยต่อกันนะครับมาไปห้าไข่แล้วนะข้ามมาเป็ดบ้างเป็นเป็ดพันธุ์เล็กนี่เป็ด free range นะฮะเดินตามทุ่งหญ้าสวรรณาอันเขียวชอุ่มพร้อมกับเป็นเป็ดสายเขียวแอบกินใบกัญชาของไร่ข้างๆ เฮ้ยแต่คุณดูดิถึงแม้ฟองเขาเล็กนะแต่การเป็นทรงอ่ะมันสวยมากแถมสีสวยจริงเฮ้ยผมว่า perfect อาจจะดูดน้ำดองไปเยอะมันก็เลยทำให้แข็งแต่ผมว่าข้างในเนี่ยแตกโพละในปากนะฟินแน่ โอ้โห พอดีเป๊ะไข่เป็ดเล็กไล่กัญชานี่โอเคมากโอเคจริงๆเป็ดมันอารมณ์ดี ผมชอบอยู่กับคนอารมณ์ดี <laughs> อ่ะไปต่อครับผมฮึบนี่อันนี้ไข่เป็ดไซส์ใหญ่นะฮะเป็ดทั่วไปเลยถือว่าสีเข้มเลยนะเอาเลยนะผมเข้าปากเลยนะ อืม อันนี้อันนี้ก็อร่อยอ่ะเอาจริงนะไข่เป็ดมันได้ความมันนะอร่อยอร่อยไข่เป็ดถือว่าดองอร่อยเลยปกติถ้าไข่ขาวเนี่ยผมสู้ตายเลยนะเล่นเวทไงเล่นเวทกินไข่ขาวแต่ไข่แดงนี่เริ่มเลี่ยนมาที่คอผมเริ่มเลี่ยนจริงๆนะฮะไปต่อไข่ห่านเชดใหญ่มากอันนี้ต้องรีบเข้าปากนะอันนี้ต้องรีบเข้าปากนะผมบอกเลยนะอุ้ยนี่ผมผมขอขอตักอย่างนี้เลย หืมไข่ใหญ่ขนาดนั้นเนี่ย ถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะแต่ตอนนี้มันเกาะอยู่ที่ฟันหมดเลยด้วยความที่ไข่มันหนึบอะแล้วมันใหญ่อะแต่รสชาติถือว่าใช้ได้ตอนนี้คอเลสเตอรอลขึ้นสมองแล้วนะ ไข่ห่านที่ว่าใหญ่คุณต้องเจอไข่นกกระจอกเทศนี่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 ดูนะฮะนี่ขนาดเราดองยี่สิบสี่ชั่วโมงนะตรงกลางอ่ะมันยังไม่เข้าไปถึงเนื้อในเลยอ่ะ
อันนี้ต้องกินคำเดียวทั้งลูกเลยนะ
โอ้โหมึงกินไหมครับอ๋อต้องกดเดียวกันฮะ
ใช่
ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกัน
ใช่
มา แม่ถ้าให้เล่นซัดขนาดนั้นนี่ ambulance เรียกหาเลยนะฮะเอานะผมจ้วงนะ จะซวกเข้าไปแดนนี่อย่ายอมแพ้ อืมเฮ้ยจริงอร่อยกว่าที่คิดเลยอ่ะในหัวเนี่ยคิดไปต่างๆนานาเลยว่ารสชาติมันออกมาแบบคาวไม่อร่อยเป็นอย่างนี้อย่างนี้โคตรอร่อยเฮ้ยอร่อยจริงอร่อยจริงเอาเป็นว่าวันนี้นะฮะถ้าให้ผมกินหมดเนี่ยไม่ไหวนะไข่นกกระจอกเทศเนี่ยประมาณ สองพัน กิโลแคลอรี่นะฮะคุณกินไข่เขาหนึ่งฟองเนี่ยปริมาณพลังงานเพียงพอกับทั้งวันเลย งานไหนๆก็ไหนๆนะผมขอแบบขออีกคำหนึ่งเลยอะเอามาใส่แบบใส่เครื่องเคียงหน่อยอะเห็นไหมนี่ผมใส่อย่างนี้เลยนะ โอ้โหผ่านไปแล้วนะครับวันนี้นะกับไข่ดองทั้งเก้าชนิดถ้าให้ผมสรุปเลยนะที่อร่อยโดนโดนใจนะครับอันนี้ถือว่าเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับไข่ไก่ญี่ปุ่นเป็ดเล็กเป็ดใหญ่ได้ทั้งคู่เลยแล้วก็ตัวที่เซอร์ไพรส์สุดคือไข่นกกระจอกเทศเว้ยไม่เคยคิดว่าเอามาดองแล้วจะออกมารสชาติดีอร่อยแบบนี้ใครที่สนใจนะฮะโอมากาเนสและฮอกไกดองมีขายนะครับเดี๋ยวทิ้ง contact ไว้นะครับแล้วก็ลองถามดูใครอยากเอาไปใส่ไข่อะไรตามชอบเนี่ยนะก็ลอง add ไลน์มาถามเดี๋ยวผมอาจจะทำเป็นแบบน้ำดองเออขายเฉพาะน้ำดองก็ได้นะก็ได้ก็ได้ก็ได้เพราะว่าเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนคงอยากจะเอาไปลองทำเองที่บ้านนะครับแบบเนี้ยซึ่งเอาจริงเนี่ยต้องบอกว่าทำง่ายมากทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับบอกกันไว้แล้วกันว่าไข่ดองเนี่ยเอาจริงประโยชน์ก็มีเยอะนะครับส่วนโทษของเขาก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่สำคัญสุดนะครับในการเลือกไข่มาดองให้มันถูกสุขลักษณะนะครับเพราะว่า อย่าลืมว่าไข่ดองเนี่ยเขาไม่โดนความร้อนเลยนะ เพราะฉะนั้นการเลือกไข่แต่ละอย่างควรจะต้องเลือกจากฟาร์มที่ได้มาตรฐานนะครับ แล้วก็ถูกสุขลักษณะอ่ะวันนี้นะฮะก็ถือว่าสุดฟินกันไปนะครับ ลองเล่นกันดูได้นะที่บ้านนะฮะใครที่ชอบไข่อะไรตรงไหนเนี่ยนะครับ ก็เอาไปลองทำกันเองที่บ้านได้ รับรองว่าอร่อย และถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe แล้วก็ตั้งสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้การทดลองหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวออกกำลังกายหนักเลยเนี่ย ผมรู้นะโอ้โห กินเข้าไปขนาดนี้ ลองลองลองไข่นกกระจอกเทศต้องโดน จริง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 มาโดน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 มากินกินกินจริงจริงจริงอร่อยโคตรอร่อยเลย